ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บูธ Great Wall Motor ประเทศไทย ภายในงาน Green Technology Expo สองพันยี่สิบสาม ณ ไบเทคบางนาแห่งนี้ค่ะ จากความมุ่งมั่นในการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรมยานยนต์ด้วยนวัตกรรมด้านพลังงานใหม่ และเทคโนโลยีอัจฉริยะ วันนี้ Great Wall Motor ประเทศไทย เราพร้อมแล้วที่จะนำทุกท่านออกเดินทางไปพร้อมกับยนตรกรรมแห่งอนาคต ที่จะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่เหนือระดับ
และทางด้านนี้กับ Ora ศูนย์เจ็ด น้องใหม่ล่าสุดจากทาง Great Wall Motor ด้วยรูปทรงของรถ สี่ ประตูคูเป้ กับดีไซน์ภายนอกที่เป็นเอกลักษณ์ของ Ora ด้วยไฟหน้าและไฟท้ายแบบกลมมน ตัวรถสี two-tone ที่ดูแปลกตา ประตูแบบไร้กรอบทั้ง สี่ บาน สไตล์รถ hardtop มือจับประตูแนบสนิทไปกับตัวรถ ด้านหลังใช้ชุดสปอยเลอร์แบบไฟฟ้า สามารถพับเก็บได้ และกระจกมองข้างแบบกล้อง ชุดหลังคาแบบ panoramic glass roof ภายในห้องโดยสารของรถ มาพร้อมกับการออกแบบคอนโซลกลางในแบบ T-shape โดยมีจอ widescreen แบบลอยตัวอยู่เหนือคอนโซลกลาง หรูหราและสะดวกสบายด้วยการออกแบบภายในที่ใช้วัสดุโทนสีน้ำตาลอ่อนดูอบอุ่น ชุดเบาะหนังแท้สี่ที่นั่ง ด้านเบาะหลังจะตกแต่งด้วยหนังแท้สีดำ พวงมาลัยหุ้มหนัง บริเวณแผงคอนโซลหน้าติดตั้งจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ พร้อมประดับด้วยแถบสีเงิน นอกจากนี้ยังมีระบบ ไอ อี เอ็กซ์ เอส Intelligent Exhaust ซึ่งจะให้เสียงเหมือนรถใช้เครื่องยนต์เมื่อมีการเร่ง เพื่อเพิ่มความเร้าใจ และมีระยะการเดินทางถึง หกร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จเพียงหนึ่งครั้ง Ora ศูนย์เจ็ด ยังมาพร้อมระบบช่วยเหลือการขับขี่อัตโนมัติระดับ แอล ทรี ระบบจอดอัตโนมัติ รวมไปถึงแพลตฟอร์มอัจฉริยะรุ่นที่ สาม ของ Qualcomm ระบบ วี ทู เอ็กซ์ และระบบรับรู้รอบทิศทาง เอกสิทธิ์เฉพาะของ Ora
และพบกับ Ora Good Cat รถยนต์ไฟฟ้าที่เปรียบเสมือน Mobility Gadget ของคุณ ที่เข้ามาเปลี่ยนชีวิตของคุณ ของคนไทยทั้งหมด โดยดีไซน์ที่โดดเด่นตั้งแต่ภายนอกและภายในแบบ Retro Futuristic มาพร้อมกับไฟหน้าแบบ Multi Intelligent แอล อี ดี ที่ช่วยประหยัดพลังงาน และไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Tail Light Strip ที่โดดเด่น หลังคา Panoramic Sunroof และล้ออลูมิเนียมอลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว ภายในห้องโดยสาร ตกแต่งด้วยสี two-tone พร้อมทั้งเบาะแบบที่นั่งแบบพลิกมิติ แล้วก็ยังมาพร้อมกับ Welcome Welcome และ Massage Ora Good Cat ยังมาพร้อมกับ จี ดับเบิลยู เอ็ม Lemon E Platform ที่เป็น modular ปรับยืดหยุ่นเพื่อรองรับฐานของรถยนต์ และแบตเตอรี่ของขนาดต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งแบตเตอรี่ขนาดต่างๆของ Ora Good Cat ยังสามารถโลดแล่นได้ระยะทางสูงสุดถึง ห้าร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จเพียงหนึ่งครั้ง นอกจากนี้ Ora Good Cat ยังมาพร้อมกับระบบสั่งงาน และระบบการเชื่อมต่อระบบสั่งงานอัจฉริยะ Intelligent Connectivity ที่ให้คุณสามารถอัปเกรดระบบเฟิร์มแวร์ผ่านออนไลน์หรือ โฟตา และระบบการสั่งงานผ่านเสียง รวมถึงการควบคุมรถจากระยะไกล จากสมาร์ทโฟนของคุณกับ Intelligent Active กับ Advanced Telematic System ผ่านแอปพลิเคชัน จี ดับเบิลยู เอ็ม ค่ะ
ทางด้านนี้พบกับ Premium Off-Road เอส ยู วี Tank ห้าร้อย ที่มาภายใต้คอนเซปต์ Nothing is Unreachable มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบที่ให้กำลังสูงสุด สามร้อยห้าสิบ แรงม้า และแรงบิดสูงสุดถึง หกร้อยสิบหก นิวตันเมตร ภายนอกมาพร้อมกับกระจังหน้าขนาดใหญ่และไฟหน้าแบบ Intelligent แอล อี ดี ภายในตกแต่งได้อย่างหรูหราสวยงาม แต่ก็ยังคงไว้ซึ่งความทรงพลัง มาพร้อมกับหน้าจอมัลติมีเดียขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว รองรับทั้งระบบ Apple CarPlay และระบบ Android Auto และนี่คือ Tank ห้าร้อย Nothing is Unreachable และครั้งแรกที่คุณจะได้สัมผัสกับประสบการณ์การเดินทางสุดท้าทาย ไปกับ Off-Road เอส ยู วี สุดพรีเมียม Tank สามร้อย ที่จะมอบประสบการณ์การเดินทางสุดท้าทาย และมอบประสบการณ์การเดินทางสุดปลอดภัยให้กับคุณ และนี่คือ Tank สามร้อย Define Your Own World
นอกจากความพิเศษที่ Great Wall นำมาให้ทุกท่าน วันนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับทุกรุ่น ด้วยดอกเบี้ยสุดพิเศษ พร้อมประกันภัยชั้นหนึ่ง หนึ่งปี ประกันคุณภาพรถยนต์ รวมไปถึงระบบช่วย